ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะอาจจะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับแล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3เลือกผู้ให้ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุด1เป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปได้สวยพอตัวนะครับขอเพียงแค่คุณนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับในเกือบทุกด้านเลยนะครับแต่ที่อยากให้ดีขึ้นในเกือบทุกด้านนะครับอย่าง work มากอย่างแรกนะครับ คุณต้อง อย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไปครับมี mindset แบบคนรวยหน่อยครับแล้วก็รักและเห็นคุณค่าตัวเองครับโดยรวมถือว่าแล้วชีวิตจะเยี่ยมมากแน่นอนครับโดยรวมถือว่าดีมากๆนะครับเกือบสุดพอตัวเช่นเดียวกันครับ ก็เด่นนะครับก็มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ work ไปได้พอตัวนะครับแล้วก็ work มากๆนะครับเพราะในไพ่นี้มันไพ่แต่บุกๆทั้งนั้นเลยนะครับก็แต่ที่อยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องเป็นคนดีอยู่ศีลห้าครับรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์กล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยรับรอง work ยิ่งกว่า work แน่นอนครับมาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปที่สุดพอตัวนะครับขอเพียงแค่คุณเนาะเป็นคนดีอยู่ศีลห้าครับ balance อารมณ์ให้เป็นครับแล้วเก่งออนไลน์แล้วพูดจาดีรับรองจะ work มากๆพอตัวเช่นเดียวกันนะครับก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่จะตีนะครับระหว่างดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของชุด1 2 3นี้สุดขอจะขอตีไปที่ชุด1นะครับเพราะว่ามีแต่ไพ่ดีหมดเลยครับเราให้เสียไม่มีแล้วก็ ไปได้สวยมากครับ ก็ประมาณนี้ครับและถ้าใคร ประมาณนี้นะครับก็และถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยนะครับและถ้าใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงละกันนะครับก็ประมาณนี้ครับโดยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอนี่ สวัสดีครับ